ถ้าสุนัขตำรวจเห่าคนไม่หยุด มันอาจไม่ใช่เพราะกลิ่น แต่เพราะมันเห็นบางอย่างที่มนุษย์มองไม่เห็น หญิงตั้งครรภ์คนหนึ่งถูกสุนัขเห่าใส่กลางตลาด ไม่มีใครรู้ว่าทำไม แต่แค่ครึ่งชั่วโมงต่อมา สิ่งที่อยู่ในท้องของเธอกลับทำให้ทั้งตลาดกลายเป็นสนามแห่งความสยอง เสียงหัวเราะเด็กที่ดังมาจากร่างไร้วิญญาณ เสียงเห่าครั้งสุดท้ายของสุนัขตำรวจ และสิ่งที่ถูกฝังไว้ใต้กระเบื้องตลาดเก่า คือความลับที่ไม่มีใครกล้าเอ่ยถึงอีกเลย สุนัขตำรวจชื่อไทเกอร์เห่าดังลั่นหน้าตลาดเช้า เสียงเห่าดังก้องสะท้อนกับผนังร้านค้า ผู้คนเริ่มหันมามองด้วยความงุนงง หญิงสาวคนหนึ่งยืนตัวแข็งมือกุมท้องใหญ่ของเธอไว้แน่น เหงื่อซึมตามขมับใบหน้าเริ่มซีดเผือด แม่ค้าหยุดขายของชายชราแถวนั้นพึมพำว่า มันคงเจอกลิ่นอะไรแน่ๆ แต่ไทเกอร์ไม่หยุด มันกระโจนเข้ามาใกล้หญิงตั้งครรภ์มากขึ้น เห่าถี่ขึ้นเร็วขึ้นเหมือนพยายามเตือนอะไรบางอย่าง เจ้าหน้าที่ตำรวจคู่หูของมันรีบเข้ามาดึงสายจูง เฮ้ไทเกอร์เออเนแต่สุนัขไม่ยอมฟัง จมูกมันจ่อไปที่ท้องของหญิงคนนั้น หางตั้งตาแข็งจ้องไม่กระพริบ เสียงรอบข้างเงียบลงอย่างประหลาด มีเพียงเสียงลมหายใจของหญิงตั้งครรภ์และเสียงเห่าของไทเกอร์ที่ดังก้องในใจทุกคน หญิงคนนั้นถอยหลังทีละก้าว ฉัน ฉันไม่ได้ทำอะไรนะเธอพูดเสียงสั่น ทันใดนั้นไทเกอร์หมอบลง ขนบนหลังมันลุกชัน ตำรวจมองหน้าเพื่อนร่วมงานอย่างไม่เข้าใจ แต่ก่อนที่ใครจะทันพูดอะไร หญิงคนนั้นทรุดตัวลงกับพื้น มือของเธอกุมท้องแน่นขึ้น เธอร้องเบาๆเหมือนเจ็บแปลบจากภายใน ผู้คนกรูเข้ามาล้อม มีเสียงเรียกให้โทรหารถพยาบาล แต่สายตาของไทเกอร์ยังไม่ละจากท้องของหญิงนั้นแม้แต่วินาทีเดียว ตำรวจอีกนายหนึ่งคุกเข่าลงใกล้ๆ และทันทีที่มือเขาแตะพื้น เขาก็รู้สึกถึงอะไรบางอย่างที่เย็นเฉียบ ใต้แผ่นกระเบื้องตรงที่หญิงล้มอยู่ เสียงไทเกอร์เห่าดังกว่าเดิม เห่าเหมือนจะบอกว่ามีบางสิ่งอยู่ตรงนั้น ตำรวจรีบก้มลงสำรวจพื้น ฝุ่นลอยฟุ้งขึ้นจากแรงกระแทกเมื่อหญิงตั้งครรภ์ล้มลง กลิ่นเหล็กสนิมปนกลิ่นดินชื้นตีขึ้นจมูก เขาลูบแผ่นกระเบื้องตรงหน้าเบาๆ แล้วสัมผัสนั้นสั่นวูบเข้าไปถึงกระดูก เฮ้มานี่เร็วเขาเรียกเพื่อน อีกนายหนึ่งรีบหยิบไฟฉายส่อง ลำแสงสั่นไหวไปตามมือที่ไม่มั่นคง แล้วสิ่งที่เห็นก็ทำให้ทุกคนเงียบกริบ รอยแตกเล็กๆปรากฏขึ้นกลางพื้น และจากรอยนั้นมีของเหลวสีคล้ำซึมออกมา ไทเกอร์เริ่มครางต่ำในลำคอ เหมือนกลัวแต่ยังต้องเตือน หญิงคนนั้นยังคงนอนนิ่ง ดวงตาเบิกกว้างเหมือนเห็นอะไรที่คนอื่นยังไม่ทันรู้ ตำรวจพยายามพยุงเธอขึ้น แต่เธอกลับสั่นแรง อย่า อย่าเปิดตรงนั้น เสียงเธอแผ่วเบา ราวกับหมดแรงจะพูดต่อ แต่คำเตือนนั้นยิ่งทำให้ตำรวจลังเลไม่ได้ พวกเขาช่วยกันงัดแผ่นกระเบื้อง เสียงแกรก แกรก ดังสะท้อนในความเงียบ จนในที่สุด ช่องเล็กๆก็เปิดออก กลิ่นเหม็นคาวพุ่งขึ้นมาทันที ผู้คนที่ยืนดูต่างพากันถอยหลัง แสงไฟฉายส่องทะลุลงไปในช่องลึก และในนั้น มีถุงผ้าที่ขาดวิ่นหนึ่งใบ ด้านในมีเศษบางอย่างที่เหมือน กระดูกเล็กๆ เสียงกรีดร้องดังลั่นตลาด หญิงตั้งครรภ์ดิ้นเธอตะโกนสุดเสียง ไม่ใช่ฉัน ฉันไม่ได้เถอะน้ำตาไหลพรากบนใบหน้า แต่ไทเกอร์กลับเห่าอีกครั้ง เห่าใส่ท้องของเธอเหมือนรู้ว่ายังมีบางอย่างซ่อนอยู่ข้างใน ตำรวจทั้งสองมองหน้ากัน เอาเครื่องสแกนมาหนึ่งในนั้นพูดเสียงต่ำ อีกคนรีบวิ่งไปที่รถ ฝูงชนเริ่มซุบซิบเสียงพูดคุยกลายเป็นคลื่น หญิงคนนั้นตัวสั่นพยายามลุกขึ้น แต่ไทเกอร์ขวางไว้ ดวงตาของมันส่องประกายในแสงเช้า เหมือนกำลังจับต้องบางสิ่งที่คนมองไม่เห็น แล้วเสียงจากในท้องของหญิงคนนั้นดังขึ้นเบาๆ เสียงเคลื่อนไหวแปลกๆ เหมือนมีอะไรดิ้นอยู่ข้างใน เสียงนั้นไม่ใช่เสียงหัวใจของทารก หญิงคนนั้นร้องด้วยความเจ็บปวด เธอก้มลงกรีดร้องอีกครั้ง มัน มันไม่ใช่ลูกของฉัน เลือดซึมออกตามชายเสื้อ ตำรวจถอยยกรูดด้วยความตกใจ ไทเกอร์คำรามต่ำอีกครั้ง ก่อนจะเห่าขึ้นสุดเสียง เสียงเห่าของไทเกอร์สะท้อนก้องไปทั่วตลาด กลายเป็นเสียงเดียวที่แหวกความโกลาหลออกเป็นเส้นตรง หญิงคนนั้นล้มลงอีกครั้งมือกุมท้องแน่น เลือดเริ่มไหลออกมาจากใต้ชุดคลุมสีซีด ผู้คนต่างถอยห่างด้วยสายตาหวาดกลัว ตำรวจคนหนึ่งรีบก้มลงจับชีพจร แต่มือเขากลับรู้สึกถึงการเต้น อีกจังหวะหนึ่ง ไม่ใช่หัวใจของหญิง แต่มันเต้น ลึกกว่านั้นเหมือนมีบางสิ่งขยับภายในร่างเธอ มันยังมีชีวิตอยู่ในนั้นเสียงเจ้าหน้าที่พึมพำ เพื่อนเขามองอย่างไม่เชื่อสายตา หมายความว่าอะไร เด็กเหรอ แต่สายตาของไทเกอร์กลับตอบต่างออกไป มันเห่าอีกครั้งก้าวถอยหลังเพียงก้าวเดียว ก่อนจะหมอบลงจ้องร่างนั้นนิ่งราวกับพร้อมจะพุ่งเข้าใส่ หญิงคนนั้นสะอื้น ฉันแค่เจอของนั้นในซอยหลังตลาด ฉันไม่ได้รู้ว่ามันคืออะไร เสียงเธอสั่นลมหายใจขาดห้วง แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ จู่ๆหน้าท้องของเธอก็ขยับแรง เหมือนมีมือเล็กๆจากด้านในพยายามดันออก เนื้อผ้าโป่งขึ้นชั่วขณะ ตำรวจทั้งสองถอยกรูด หญิงคนนั้นกรีดร้องเสียงหลง ร่างบิดมือทั้งสองข่วนพื้นจนเลือดซิบ ไทเกอร์คำรามลึกในลำคอ ฟันของมันขบกันแน่น ตำรวจคว้าปืนขึ้นมาโดยสัญชาตญาณ อย่ายิง เสียงหนึ่งตะโกนจากฝูงชน ช่วยเธอก่อน แต่ไม่มีใครรู้จะช่วยอย่างไร เสียงครวญครางของหญิงคนนั้นเปลี่ยนเป็นเสียงหัวเราะสั้นๆ หัวเราะที่เย็นชาและไม่ใช่ของเธอ สายตาของเธอเริ่มพร่ามัว รอยยิ้มแปลกประหลาดค่อยๆปรากฏบนใบหน้า แล้วทุกอย่างก็หยุดนิ่ง เธอนิ่งไปไม่ขยับ ไทเกอร์เห่าทีสุดท้ายก่อนจะเงียบลง กลิ่นคาวเลือดกระจายไปทั่ว ตำรวจค่อยๆก้าวเข้ามาใกล้ มือหนึ่งสั่นระริกยื่นไปแตะที่ลำคอของหญิง ไม่มีชีพจร เขากระซิบ แต่ก่อนที่เขาจะเอามือออก บางสิ่งใต้ท้องของหญิงขยับอีกครั้ง แรงกว่าเดิม เขาผละมือออกแทบไม่ทัน เสียงแหวะเบาๆดังขึ้น แล้วแผลตรงหน้าท้องก็เริ่มแยกออกทีละน้อย เลือดไหลทะลักออกมาราวกับสายน้ำ ผู้คนกรีดร้องหนีไปคนละทิศ ตำรวจล้มถอยหลัง แต่ไทเกอร์พุ่งเข้าไป เห่าไม่หยุดเห่าเหมือนกำลังสู้กับสิ่งที่มองไม่เห็น เสียงเห่าดังก้อง ท่ามกลางกลิ่นคาวเลือดและฝุ่นที่คลุ้งไปทั่วตลาด เลือดสาดกระเซ็นเปรอะพื้นกระเบื้อง เสียงฝีเท้าผู้คนวิ่งหนีดังก้องไปทั่ว แต่ไม่มีใครกล้าหันกลับมามอง หญิงคนนั้นนอนแน่นิ่งอยู่กลางวงเลือด หน้าท้องยังคงขยับ เหมือนมีบางสิ่งดิ้นอยู่ข้างในอย่างบ้าคลั่ง ไทเกอร์คำรามต่ำ ขนตั้งชันทั่วลำตัว สายตาคมจ้องไปยังท้องที่เริ่มขยับแรงขึ้นเรื่อยๆ เสียงแหวะแหวะดังขึ้นชัดเจน กลิ่นคาวเลือดผสมกลิ่นเนื้อสดลอยฟุ้งในอากาศ ตำรวจคนหนึ่งกัดฟันแน่น มือยังคงถือปืนไว้แน่น แต่เขาสั่นจนปืนแทบหลุดจากมือ เธอตายแล้ว เขาพูดเสียงแผ่ว แต่มันยังไม่หยุดขยับ อีกคนค่อยๆเดินเข้าใกล้ ไฟฉายในมือส่องไปยังท้องของหญิง เนื้อผ้าเริ่มฉีกออกเป็นเส้นๆ แล้วในที่สุดบางสิ่งก็โผล่พ้นออกมา เป็นมือเล็กๆสีเทาซีด นิ้วเรียวยาวเกินกว่าของมนุษย์ ไทเกอร์กระโจนเข้าใส่ในทันที เสียงคำรามของมันดังก้อง ฟันคมฝังลึกลงในเนื้อนั้น เลือดพุ่งกระเซ็น หญิงคนนั้นกระตุกเฮือก ลืมตาขึ้นอีกครั้งทั้งที่ควรตายไปแล้ว ในตาของเธอขาวโพลนไม่มีแววใดๆ เสียงแปลกประหลาดลอดออกมาจากลำคอ คล้ายเสียงเด็กทารก แต่หนาและหนักจนผิดธรรมชาติ ตำรวจทั้งสองถอยกรูด มือสั่นระริกพระเจ้านั่นมันอะไรกันแน่ ไทเกอร์ยังคงกัดไม่ปล่อย เลือดไหลนองพื้น เสียงดิ้นรนจากในท้องค่อยๆเบาลง แต่ทันใดนั้น มือเล็กๆอีกข้างหนึ่งทะลุออกจากหน้าท้อง คว้าคอของไทเกอร์ไว้แน่น มันส่งเสียงร้องโหยหวน พยายามดิ้นแต่แรงนั้นมหาศาล จนร่างของมันถูกยกขึ้นจากพื้น ตำรวจเล็งปืนทันที ปล่อยมันนะ เสียงปืนดังขึ้นสองนัด กระสุนทะลุร่างหญิงคนนั้น เลือดพุ่งกระจายเป็นฝอย แต่ร่างนั้นไม่ล้ม เธอยังยืน มือที่คว้าไทเกอร์ไว้อย่างแน่น ริมฝีปากแสแย่ยิ้ม เลือดไหลออกจากมุมปากเป็นสายยาว เสียงหัวเราะเย็นเยียบแทรกซึมไปในอากาศ หัวเราะที่ไม่ใช่เสียงของเธอ แต่เหมือนมาจากในท้อง ไฟในตลาดกระพริบวูบ เสียงไฟฟ้าซู่ซ่าดังขึ้น ทุกอย่างมืดสนิทไปชั่วขณะ เมื่อแสงกลับมาอีกครั้ง ร่างของหญิงคนนั้นหายไป เหลือเพียงคราบเลือดหนา กับรอยเล็บข่วนบนพื้นยาวไปจนสุดซอย ไทเกอร์นอนแน่นิ่งหอบหายใจเบาๆ ตำรวจค่อยๆก้าวเข้าไป แต่ก่อนที่เขาจะทันแตะร่างมัน เสียงร้องทารกแผ่วเบาก็ดังขึ้นจากเงามืดข้างหลัง เสียงร้องนั้นเบาในตอนแรก เหมือนเสียงลมลอดผ่านขวดแก้ว แต่ค่อยๆดังขึ้น ใสชัดจนทุกคนได้ยิน เสียงร้องไห้ของทารก ที่ฟังดูไม่เหมือนทารกเลยแม้แต่น้อย ตำรวจทั้งสองหันขวับไปทางเสียงนั้น ไฟฉายส่องสว่างเป็นลำตรง กระทบผนังอิฐเก่าที่มีรอยเลือดเปื้อน แล้วในเงาสลัวนั้น มีเงาร่างเล็กนั่งอยู่กับพื้น มันขยับตัวช้าๆ เนื้อหนังมันยังเปียกชุ่มไปด้วยเลือด ผิวซีดขาวจนเห็นเส้นเลือดใต้ผิว ดวงตาดำสนิททั้งดวงไม่มีตาขาว ริมฝีปากบางแดงเข้ม และในมือมันกำสายสร้อยของหญิงตั้งครรภ์ไว้แน่น ตำรวจคนหนึ่งเอ่ยเสียงสั่น เธอ เธอคือเด็กในท้องงั้นเหรอ แต่ไม่มีคำตอบ มีเพียงเสียงหัวเราะเบาๆเหมือนเสียงเด็ก หัวเราะซ้ำๆจนก้องสะท้อนทั่วซอย ไทเกอร์เริ่มเห่าขึ้นอีกครั้ง แต่เสียงมันสั่นเหมือนกลัวจนถึงขีดสุด เด็กนั้นค่อยๆเงยหน้า ริมฝีปากฉีกยาวเกินรูปหน้า ฟันเล็กเรียงเป็นแถวแน่นเหมือนใบมีด มันเริ่มคลานช้าๆมาทางพวกเขา เลือดไหลเป็นทางตามพื้น ถอย ตำรวจอีกคนตะโกน แต่ขาเขากลับแข็งจนขยับไม่ได้ เด็กนั้นหยุดอยู่ห่างเพียงไม่กี่เมตร แล้วยกมือขึ้นแตะหน้าอกตัวเองเบาๆ เสียงหัวใจดังตุบๆ แต่จังหวะนั้นไม่ปกติ เหมือนหัวใจของหลายสิ่งเต้นรวมกันในร่างเดียว ลมเย็นพัดผ่านตลาดร้าง เศษกระดาษปลิวว่อนเสียงป้ายสังกะสีสั่นดังแกรก ทุกอย่างเหมือนหยุดหายใจ จนเด็กคนนั้นเอียงคอแล้วพูดเบาๆ เสียงของมันไม่ใช่เสียงเดียว แต่เป็นเสียงทับซ้อนหลายเสียง ชายหญิงเด็กผู้ใหญ่ผสมกันอย่างน่าสยดสยอง พวกเขาฝังไว้ตรงนั้น ใต้กระเบื้องที่พวกคุณเปิด ตำรวจเบิกตากว้าง ไทเกอร์คำรามเสียงต่ำแต่ไม่กล้าเข้าใกล้ ชายหนุ่มอีกคนรีบวิ่งกลับไปที่ช่องใต้พื้น ไฟฉายส่องลงไปอีกครั้ง แล้วเขาก็เห็นสิ่งที่ไม่อยากเห็น ไม่ใช่แค่ถุงผ้าใบเดียว แต่มีหลายใบ เรียงซ้อนกันลึกลงไปในดิน บางใบเปิดออกเห็นโครงกระดูกเล็กๆ และบางใบยังมีเนื้อเยื่อเปียกชุ่มติดอยู่ กลิ่นเน่าแรงจนแทบอาเจียน ชายคนนั้นหันกลับมาด้วยใบหน้าซีดเผือด พระเจ้าที่นี่มันไม่ใช่หลุมเดียว เด็กคนนั้นหัวเราะอีกครั้ง ไม่ใช่ครั้งแรก ไม่ใช่คนแรก ไฟกระพริบวูบอีกครั้ง แล้วเสียงกรีดร้องของตำรวจคนหนึ่งก็ดังขึ้น เมื่อเขาหันกลับไป เด็กคนนั้นอยู่ตรงหน้าเขาแล้ว ตาดำสนิทจ้องตรงเข้ามา เลือดไหลเป็นสายจากปาก ก่อนที่มันจะพูดเบาๆว่า แม่กลับมาแล้ว เสียงนั้นลากยาวก้องสะท้อนในตลาดร้าง ไฟทั้งหมดดับลงพร้อมกัน เสียงเห่าของไทเกอร์ดังขึ้นครั้งสุดท้าย ก่อนจะถูกกลืนหายไปในความมืดสนิท เหลือเพียงเสียงหัวใจเต้น และเสียงเด็กที่เริ่มหัวเราะอีกครั้งในเงา รุ่งเช้าของวันถัดมา แสงแดดแรกลอดผ่านซากหลังคาที่พังครึ่งหนึ่งของตลาด เจ้าหน้าที่กู้ภัยและตำรวจนับสิบเข้ามาปิดพื้นที่ กลิ่นคาวเลือดยังคงติดอยู่ในอากาศ ร่องรอยการต่อสู้เมื่อคืนชัดเจน แต่ร่างของหญิงตั้งครรภ์และเด็กคนนั้น หายไปโดยไม่มีร่องรอย มีเพียงคราบเลือดแห้งกรัง รอยเท้าเล็กๆเปื้อนเลือดลากยาวออกไปทางประตูหลังตลาด และร่างของไทเกอร์ที่นอนนิ่ง หัวมันพิงอยู่ข้างถุงผ้าใบหนึ่ง ภายในถุงนั้นมีสร้อยลูกปัดของเด็ก เหมือนกับที่เด็กในเงามืดถือไว้เมื่อคืน เจ้าหน้าที่ทุกคนยืนนิ่ง ไม่มีใครพูดอะไร ตำรวจที่รอดจากเหตุการณ์เมื่อคืนยังคงสั่น ผมเห็นตาเด็กคนนั้นมันไม่ใช่มนุษย์เขาพึมพำ แต่ไม่มีใครตอบ เพียงแต่จ้องไปยังรอยเลือดที่ค่อยๆแห้งไปกับแสงเช้า หลังจากวันนั้น ตลาดแห่งนั้นถูกปิดตาย ไม่มีใครกล้าเปิดร้านอีก มีเพียงเสียงเล่าลือที่กระจายออกไปทั่วเมือง ว่าทุกคืนก่อนฟ้าสาง จะมีเสียงเห่าของสุนัขดังขึ้นจากในตลาด ตามด้วยเสียงเด็กหัวเราะเบาๆลอยมาตามลม บางคนบอกว่าเห็นหญิงท้องเดินอยู่ในเงา บางคนบอกว่าได้ยินเสียงร้องเรียกแม่ ไม่มีใครกล้าเข้าไปพิสูจน์ เพราะทุกคนรู้ดีว่า บางสิ่งที่ถูกฝังไว้ในคืนนั้น ไม่เคยจากไปไหนเลย และใต้พื้นกระเบื้องเก่าที่แตกออก หัวใจเล็กๆดวงหนึ่งยังคงเต้น ช้าๆ เหมือนรอให้ใครบางคนกลับมาอีกครั้ง